จ้าจางางามกอน,น,กนจ้าสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเอฟีทุกท่กทานน้องยินดีตอนรับข่อสู่ส่องประจอยเด้อนาะสิอยู่ยในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีตอนรับเข้าสู่ส่องประจอยเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ สวัสดีับโซมาสนาเด้ป้าดึงเงยอัฐุจาวัฒนาเฮื่อชิถุจ่าคาขนมนุ่งละชิถุจางง๊าบเลยป้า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 ตื่นมาวะเออป้าป้าน้อยยังไม่ตื่นป้ามาเลิกเพื่อมาห่อที่นอนเนาะขอบันมาแล้วบ่ Hello, Thu cha. Hết chân si đâu, hết chân si. Mẹ bài đây, sẽ hết đây đây, mẹ bài nè. Đưm leo, nè. Sao nói mẹ đưm nè. Mẹ nhàng nè, mẹ nhàng nè, mẹ. Nhàng nè, mẹ lộ. Mẹ nhàng, chạ, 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 chạ. Bơi, tay mà bên. จ๊ะจ๊ะจ๊ะเนี่ยอะจ๊ะอะจ๊ะอะจ๊ะจ๊ะจ๊ะกินละกว๊าขนมนะกินละกว๊ามาแม่แกเห็นมั้ยมันหมุนหมดแล้วนี่กินยังอันโอ้ยมีแต่หมดลูกเอ้ย mẹ bảo tôi tố mai hay hả? Ảo tố mai Nàng, Nàng đi Tiền bỏ Nàng ấy đi đó Mẹ lon, mẹ lon, mẹ lon lời Hơi, hơi, hơi Cúc cúc cày Điên đu mà trôn dày Bày mi nôm hay đu Kinh được lon chiếc chiếc Mẹ cứ đi cục cuối đinh

ในดีอยืนได้แล้วนี่ยืยนได้แล้วมาเลยเฮ้อกินด้่นจับกะคือขี้เหรดแท้อันนีอัจะจะจะ Huy. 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 Bye. bây giờ. Mới là bằng tục đó nàng bên lở hơ. Theo lóc theo đê nàng lóc nặng lóc nặng lông đi đi nặng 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 đó. อืมอึ๊ึสงๆๆๆมาปมาห้าอย่าไปหาไปตู้วมาหนิไปตู้อยากไปล็อกมานน่ อยากไปน้ําแล้วใช้ใช้ตู้เหรอลูกใช้ตู้เตียงหาแต่นเฮานะว้าบิตู้มาเอาานบ่มื้อนี้สิไกินแงลว่าเลยบดนี้เลยซาวไปหาเ็ดล่ะคนเียวดอกงาม้มาร nó cũng lâu mà khai ha, à, bó, mà không không? Tí xíu bỏ Từ tí xíu bỏ nó có khai hả? Ba ba. Sư yếu bỏ ra tí. เออพายจะไปหาเฮ็ดแล้วเออพายจะไปหาเฮ็ดแล้วจะอยู่กับพายเจ้านนะแม่์ไปหาเฮ็ดนี่อยู่แล้วไม่ตู้ว่ะอยู่แล้วไม่ตู้ว่ะไปไดดว่าไปอยู่แล้วไมู่้ฮะไปเอ้ยอดุสลุดหรอบอยเฮ้ยจะหา

จะอืมอืมหนตัวให้อันนี้คือกัวกัวลูกจ้าผูเดียวดีนะอันนี้ Chạy con mày đâu Mê em sáng Chị lại chị nôm bường mà Ngày anh chị lái like Phải xáy nè đâu Chị lại phải nè บม่ยาตกบ่ะพี up, huh? <go> ่เช้งคือไปไว้แท้นี่ปลื้มๆไปหาเฮ็ดน้ำระสาว่ะจะไปหาเฮ็ดบ่ฮะข้าไปเองนึอ เนี่ยเออพาไปแล้วแนละอยพาหาบ่เด้เห็นเด้ใช่กะยังได้่พากะตาหน่อยหนึ่งอยู่หน้าผู้จะไปหน้าผู้ มีบเนะ่คุณลวงลวง แม่อย่าชนมันไหม ôi lai tà đi thế đó ไปใช้ว้ายตู้ไ่แตกนะฮะเข็ดแห้งแค่ใช่ล้ว เมาแล้วไไปไลนไปลนไปล,ล่มาวะฮึ่มฮึ่มบ่ <c oughs> เถอะ วัยแทะใจอยู่ทางนี้ปึ๊กปึ๊บปึ๊บเอากัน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 คือไปวัยแทะ นดมือยแน้วได้นี่อุ้ยแดนลดบึมบึมไปลดเออบึมบึมบึมไปอันนี้ไป คอยหนูกลวเหยนี่ไล่ตาเล็กกันบุ่มบุ่มไปคอยในรั่งโน่นโน่นโนยืดเจ้าอยู่ไปใช้ Ôi. mười Mưa ai đâu Bay Bà. bay thế Bà. Bố mười đâu Bố bay Bố lộn to nè Mưa ai mười. mười. เนี่ยชาวไปแล้วนะไปไปลนะพี่มาชูพีี่พี่พี่เอ้าไปแล้วคุนะาไปแล้วคไปหาเฮ็ดอะคุณงรเห็นนกเเดล้วไปชาวชาวไปหาเฮ็ดว่มันจะเบื่อไ้งไปรถ ดงปลามันได้สิพามาน่ะตุ้นตุต้นตโอ้โอโ้โอ้ตูนิโอเน่เดี๋ยวพาไปแล้วไปพาไปใช่ไหมพาไปตูนิโอไปชม Hả? Bà bà làm không? Ui Bùm bùm tay bù, ไปไหนผูดุกป้าปลาขับไปไหนป้าปลาขับไปไหนป้าบอดินบอดินบอดินมันชินิบมือฮะเอางี้น้ำกระปูอ่ะนี่บ่น้ำกระปูอ่ะนี่ฮะ ตูนไอโอเด็กผู้สาวมาเผาอยู่กับไปอันนี้นะเช้าไอตูนไอโอนี่ตูนไอโอไปหาเห็ดแล้วไอยยะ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 ไอยะอยะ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 โอ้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 เบิ้งแม่จับบึกไปไปหาพ่อบุญเ้าไปพ่อบุญตื่นนะป๊อ ไปยังไปเ้ยเมืยเ้ยอ้ยอเฮ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮนยเฮ้ยเฮลยเฮ้ยเฮนมาล้มาลงมาลงมเแต่เ้ยเมือ่มอ,อ้ยเ้เฮยเยเฮ้อ้ยเจ้ย้ยเจ้าคื้ดื้ จะขึ้นไปไวัยแ้่ฮ<ะ>่าใกล้<ะ>ไปซสาบึ้งแม่ชีดอกล่อรถแม่งกอนหนาดพี่หนาดพี่หนาดพี่ใช้าพ,พาหรอ พาไปใช้พาน่ะพาโจ้เลยไปใช้พาโจ้เลยพาโจ้ไปหาเฮดบ่หรอสิไรบ่เหมือนในมู่บ้านนี่ได้หน่อยนึงสาวหนไปเมื่อยแล้วเฮ้ยเมื่อยแล้วเฮ้ยเมื่อยแล้วบ่เมื่อยเลยลงมาลงบ่แม่ใส่ลงนี่ลงนะนะ อจะปีนแล้วนะเราบอกจะปีนแล้วนะเราบอกลงมาว่าแมให้ลงมาลงมาไหม้ผปลามาเลยใช่ผัป่าเด้ป่าล่ะป่าเขาหนารักเลยป่าลูกน้อป่าลูกเ้า ไปตไนอยู่บ้อบุญปดีดุกจันบุบไปนั่นนั่นนั่ไปรับนนรไปเข่าข้างหน้าไปดเราไปเขา่าขางงา ขอวบูดไปเข่าห้องน้ำเลยมาลงก่อนไหมใช่ไหมนะหนั่จะเมื่อยป่ะนี่ไปเป็นไลเมื่อยนะกก่อน tăng khai bỏ luôn tân khai bỏ. A ba mùa toi lang mùa sao. Nhang toi lang mò. A tên hề mong nè mẹ mong nè. Tên nay nay nãy nay nay nãy nay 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 Dạ ôm nữa gươm nữa gươm yết khi nữa, yao hôm nữa, dạ ôm bóp bóp à bóp bóp bỏ bóp bỏ bóp bỏ bóp Bay, con mèo bóp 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 แกะมาแล้วลูกกระตูนมานะมัมองงามนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเม่บอกว่าอย่าอมเฮ้ยเกือบเปื้อนที่อมโน่โน่โนโนโนระวังหัวโป๊กนะค่ะโอเคจ้ะไม่จอยกับสิขอจบคลิปเพียงสิ่นี้ก่อนเลยปลาดุกเิยเอาห่ายยังลูกห่ายยังห่ายยังห่ายยังลูกห่ายยัง ยงไงนะโอเคน้าแหวพี่น้องเลยขอบ,บุญขอบคุณน้าลายเด้อปลาลุงเด้อพี่เข่ามารัาบส้มบาสนาเด้อพี่น้องเลยตื่นแห้งขนาดผ <c ười> <c ười> ู้คลิปนี้ขอจุ๊บเนี่ยพี่แยงชนี่ก่อนเด้อมานาัา่งเผาพ่อบุญเข่าห้องน้ำนี่นะว้าย <c ười> ว้าวดุว่ะไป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  ไปแล้วปะลุงไงเนาะกล่าวขบานสบายดีนางเผาพอเพิ่นอยู่ห้องน้ำพี่น้อง